ตลาดนัดโคกระบือทั้งอันกุดเรือคำมื้อนี้บ่หลายปานใดเนาะเวียดนามเขาได้มื้อก็ได้เนาะอืมมันได้ลูกจักตัวแล้วนี่
ได้สามนี่ละกล้วยเขาหลายสื่อเด้
กล้วยเขาหลายซื่อๆเนาะหางกระดกอยู่ตัวละอืมราคาเปิดไว้หลายปานใด
สามหมื่น
โอ้30,000เนาะตัวเดียวมันบ่เพิ่นว่าสองตัวในท้อง
เขาให้เศร้าสาม
สามหมื่นให้เศร้าสามเหรอ โอ้
นี่ลูกในห้อง
มันมีลูกเนาะนมนมก็ตึงเหรออืม ราคาห้องน่ะสามหมื่น
ขายนี่เยอะ
มองขายมีอยู่เพิ่นว่าห้องไว้ซื่อๆพี่น้อง แต่ว่ามันใกล้สิออกลูกแล้วเนาะมัน
สามมาต้องแก่มัน
มันแจปล่อยลูกที่สามราคาสามหมื่นราคาห้องต่อรองเอาเด้อพี่น้องเด้อของคุณพ่อยังฮึ
พ่อเอง
พ่อแองเบอร์คือเก่าพี่น้องเบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
สามเจ็ดสองสอง
สามเจ็ดสองสอง
เจ็ดหกสอง
เจ็ดหกสองพ่อแองเนาะนี่พี่น้องผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อโอ้เขามาเลยพี่น้อง เป็นเพิ่นว่ามันก็สิออกลูกแล้วนี่อืมนมมันลงแล้วนมมันตึงเบิ่ละสามหมื่นราคาห้องต่อรองเอาเด้อพี่น้องเด้อเท่าไรขาย
ไอ้ว่าให้สิบเจ็ดห้าร้อยยังขายพอได้
เท่าไหร่ขาย
ฮะเอาแปดพันห้า
บอ
ยอมเถอะ
หกพัน
หกพัน
ขายไหม
ให้สิบเจ็ดห้าร้อย
บ่ได้สุดๆเท่าไหร่ขาย
สุดที่ไหนสื่อว่าให้สิบเจ็ดห้าร้อยยังขายพอได้
ไอ้ฮวาไอ้ฮวาไม่รู้เลยไอ้ฮวามันบึ้งควายชื่อนี่ ไม่รู้ไอ้ฮวาละเท่าไหร่
ควายซื้ออยู่นี่ควายซื้อควายซื้อสิบแปดแล้ว
ไหนเอาสิบหกห้าร้อยนี่
นี่ ขาดเลยเนาะมันต้องเขียนเลยซื้อสิบแปดแล้วซื้อลูกแบงค์อะนะเอาสิบแปดห้าร้อยกับไปห้าร้อย
ขายไหม
เออห้าร้อยก็ร้อยห้าร้อยดันขึ้นมา
สิบเจ็ดแล้ว
สิบเจ็ดแล้ว
ขาดทุน
ขาดทุนขาย
ขาขึ้นก็บ่ต้องขาย
ซื้อแปดลูกแบงค์นะ
สิบเจ็ด
บา
บ่ได้
บ่ได้
สิบ
เช็ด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 โอ้ยไปหามเวียดไว้ โอ้ยเวียดนามมาจอดรอรับควายซื้อควายส่งออกไปประเทศเวียดนามเขาเจ้าพี่น้องแม่ลูก แต่ว่าอั่นบ่อั่นท่านได้ได้ควายทางควายมันหลายจังพี่ควายหลายตัวใส่ได้แน่ได้มา
โอ้ยขายทั้งรถเลย
โอ้ขายดีบ่
จะขายดีขายยังไม่ขายทั้งรถ
ขายให้เวียดหรือบ่
ขายขายให้ เหยียบให้ ให้เดียว
เวียดไทยติโอ้มื้อนี้ควายหลายเลยเนาะ
กล้วยหลายมือนี่หลายก็ซุมือ
อืมหลายกว่าซุมื้ออยู่เอาไปซั่นแม่นี่
จากข้างห่างไหนบุนี่
เจ้าของบ่อยู่เนาะ
หัวพุ่น
เวียดนามก็รู้เรียรู้เรียตัวเวียดนามก็ได้
หลายหวดหาแตัวตัวอ้วนบ่มีแต่ตัวจอยนี่เบิ่งหุ่นน่ะก็เอาเลย
บ่ เวียดนาม
มันหาเดินด้วน
หาเลือกเอาที่ล้วน
กล้วยจอยไม่ได้ขายดอกพี่น้องเอ้ย
จอยยาวมาเด้อพี่น้องเอ้ย
เอาว่าเอาแต่กล้วยอ้วนๆมาเลย
เอาแต่อ้วนๆมา
เออมันยังบ่เอาดินี่
ว้าย
แต่มัน
โอ้เรียกเอาในเวียดเนาะ
หลังคมตัวนี้
เพิ่นว่าเวียดที่เรียกเอาหลังคมยาวมาเด้ว่าซั่นตรงหลังเป
อันตรงตรงตรงเจ้าเสร็จละ
ต้องยังสั่นทั้งกี่ไร
ๆโอ้นี่จังสีจังอามานี่ นี่พี่น้องนี่อันหลังคมเวียดบ่ซื้อให้เด้เวียดเรียกเอาแต่อ้วนๆตลาดนัดโคกระบือพี่น้องทั้งอัน ตลาดกุดเรือคำ
กูซื้อหาหมื่นสอง
อำเภอวานรพี่น้องนี่ ตอนนี้เวียดก็ซื้อเบิดละเพิ่นมักอ้วนๆพี่น้องเวียดนามอันอ้วนๆแล้วเพิ่นซื้อเลยเด้แม่ลูกก็เอา นี่แม่ลูกก็เอาเพราะแต่ว่ามันอ้วนควายมันหลายยังเทิงพี่พี่น้อง
ไม่ก็ซื้ออยู่นะก็สออยู่ขาดสี่หมื่นอ่าปล่อย
ใช่เลยลูกมันไปใช่เลย
นี่ลูก
โอ้เวียดเอาและไปละ
เอาแล้วครับ
ขายเวียดหลายไปเลยนี่
นะ
ขายเวียดหลายไปเลย
ลูกมันขายสิบเอ็ดอันนี้ผมจะได้สิบสามหาร้อยนี่
โอ้ลูกมันขายแล้วยังแต่แม่มันนี่ โอ้แม่สิบสามหมื่นสามพัน
หมื่นสามหาร้อย
ห้าร้อยราคาห้องเนาะมันมาละไปนี่
บอครับบอต้องว่าง
ตีทองว่างเนาะแต่ว่าสูงดีเนาะมันหันจอยพี่น้อง
จอย
ปล่อยตกน้ำเลี้ยง
ครับราคา
สิบสามเนาะห้าร้อย
ครับสามห้าร้อย
สิบสามห้าร้อยราคาราคาห้องต่อรองได้ เบอร์ติดต่อเฮาเบอร์
ศูนย์เก้าหกครับ
ศูนย์เก้าหก
เจ็ดหกเจ็ด
เจ็ดหกเจ็ด
หนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งครับ
หนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งเนาะ
ครับผม
นี่พี่น้อง อันนี้ขายละสิบเอ็ดบาท
เราสิบเอ็ดจุด
นี่เพิ่นขายแล้วพี่น้อง เวียดนามเอา สีเขียวๆนี่สีดไปแล้ว
สี่พันคนบ่ขาย
บอกเพิ่นจะได้จักพันล่ะเจ็ดพันพุ่นน่ะสองหมื่นเจ็ดเพิ่นว่าพี่น้อง ลูกแม่บ่นี่ โอ้ลูกตัวเถิกลูกแรกบ่ลูกสามพุ่นเลยบ่สองสามเลยเนาะ โอ้เพิ่นจะได้สิบเจ็ดว่าตินี่พี่น้องเพิ่นว่าเจ็ดพันว่าซั่นเพิ่นอยากได้สิบเจ็ดบ่นึกว่าสิบเจ็ด <laughs> นึกว่ามันสิบเจ็ดบ่แม่นเนาะ
ครับครับ
โอ้เศร้าเจ็ดเบอร์เพิ่นมีเบอร์บ่ล่ะเบอร์เพิ่นบ่ล่ะ
จอยไหน
ฮะ
จะจุงมาใส่คำจอยๆน่ะ
เศร้าเจ็ดว่าซั่น
อยู่
เพิ่นว่า
เพิ่นน่ะ
บ่ให้ซื้อบ่ให้ซื้อเดี๋ยวเอาอยู่บ่
เศร้าเจ็ดให้ซื้อๆติ
เออเออค่อยเข้าใจอยู่
ให้ซื้อ
จอยกูยอมแล้ว
โอ้ปานเวียดเนาะเจ้าเนาะเวียดก็บ่เอาเด้อซุ่มจอย
นั่นแหละครับเว้ยอ้วนกูมาก
อืม อันนี้สิบเศร้าเจ็ดเพิ่นว่าเจ้าของเพิ่นจักไปใส่ดอก
มาจากไหนวะเด็ก
มักแต่คนอ้วนติงัวก็มีแต่ตัวจอยๆควายก็มีแต่ตัวจอยๆพี่น้องช่วงมันอึดหญ้า
จะซื้อตัวนี้บ่
เพิ่นว่าจะได้เศร้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ค่อยไข่ค่อยตะไคร้ตัว
เวียดนามซื้อเอาเบิดแล้วพี่น้องนี่นี่เวียดนามซื้อแล้ว ควายบ่ค่อยหลายตัวมันอ้วน มันหลายตัวบ่ตัวจ่อยๆ
อยู่นี่นะ
ขาดจักบาทล่ะ
เว้ยขาดเป็นพันบุญแล้วเนาะ
ห่วยรู้สิขาดหลายแถวมาแห้งแพงซะบ่
ว่า
จักบาทอะจัก
คือเศร้าหาก็สิไปขายเศร้าหา
มันขายบ่ได้ก็ขายซ้ำทุน
กำไรหาร้อยก็ยังไข่อยู่ได้เด็
โอ้บ่ได้เต็งไว้แน่บ่ซั่น
บ่ได้ติ่ง
บริตัวไปนะหมอ
เออ
เออ
โตก็บ่โตติ่งก็บ่ติ่ง
เต็งไว้ได้ไหมเว้ยเต็งไว้จัก4-500ในเฮียนมันอย่าไปมาเปิดเผยคักหลาย
เขาบ่ติ่งให้เฮ็ด
เขาบ่เต็งให้ โอ้
เนี่ยข้อยสิเห็นข่อยเด้อ
เห็นสิเป็นหยังเดี๋ยวนี้มันไม่ได้ผิดกฎหมาย
เขาสิว่าพยาบาลเป็นบ้าเนี่ย
บ้า บ้าจังไดขายเพิ่นนี่เพิ่นสิเอา
บ้าไป
เพิ่นให้เท่าไหร่ล่ะหึ
ไอ้แต่หาพันหาพันผู้ใดก็ได้
ขายไว้ไว้ขายไว้ไว้
ขายจะได้บ่มีกำไรบักหามึง
นี่บ่มีอะไร
เออขายรถ
สองพันหนึ่ง
ว้า
สิบห้าหรือเศร้าห้า
เก้าหา
โอ้คุณพ่อขายแล้วล่ะเศร้าหา
อ๋อตัวสหารก็เพราะขาย
เนาะพ่อขายตัว
มันบ่ขายจะได้ดิมันบ่มีกำไรก็ยังว่า
เขาให้เศร้าหาล่ะ ก็จะได้สามสิบบาทนี่
ขายจะได้มันบ่มีกำไร
บ่มีแค่นี้มึงซื้อมาบ่พอ
เมียหลายคนเมียหลายคนดิเพิ่นว่ามื้อเช้านี่มันอ้วนอยู่สวยมากมันจอยหมื่นเจ็ด
โอ้มัน
แม่ลูกนี่
เยอะมันขาดเยอะเลยเท่าแก
เอาโอ้มึงไม่ละจอยลงบ่นี่
เอามันสว่างมามันก็อย่างนี้แหละ
เออหมื่นเจ็ดขายอยู่บ่ล่ะเขาไปล่ะ เขาว่าใจเสียสีเหลียงกันบ่เขาเจ้าให้เศร้าเอ็ดมื้อเช้าบ่ขายให้หมื่นเจ็ดบาทโอ้
เศร้าเวียดให้เศร้าเอ็ดแล้ว
เศร้าอีกคือบ่ขายซั่น
เอามันเจ้าของเขาบ่ทันมา
โอ้ยเอาเงินมาทันเนาะ
เอาบ่ท่านเอาบ่ท่าน
นี่มื้อเช้าให้เศร้าเจ็ดเออเศร้าเอ็ด
เออเวลาแจ้งมามันคม
สวยมาให้สิบเอ็ดสิบเจ็ดบาทบาท
ปาวิมลเลยมัน
โอ้ยจังไร
เอาท่านกับท่าน
เนาะต้องเอาให้ทันเด้เนาะ
เออน้ำขึ้นให้รีบตัก
ตักไว้ไว้โลดเขา
โบราณเพิ่นยังว่า ยังใส่ได้อยู่ได้คำคำนี่
เออ อันนั้น
โบราณเพิ่นว่าไว้
เขาสุบันน่ะเขาก็ให้เศร้าหาแล้วบ่ขายสิไปขายเท่าไหร่เนาะ
นัดที่สองแล้วล่ะ
นัดสองนัดล่ะสามนัดเขาก็สิให้เศร้าเดียวเด้อบัดนี้
โบราณว่าไว้บ่ผิดเลยเนาะ
เออ ว่าจังไดบ่ล่ะ
น้ำขึ้นให้รีบตัก
เออน้ำขึ้นหลีตัก
เมื่อเช้าเขาให้เช้าเวทีเมื่อเช้า
อืม
เจ้าของเขาว่าท่านมากก็เลย
บ่ขายบ่ติ
ใจขา
เศร้าเอ็ดมันพอขายแล้วมื้อเช้านี่เขาเจ้าเวียดให้เศร้าเอ็ดบ่ขายบัดนี้สวยมากเขาเจ้าให้สิบเจ็ดบัดนี้ ลดลงไปอีกล่ะ
พี่อยู่พี่อยู่เฮียนนะพี่
บ่
อันมันจะดูก
โอ้
ไปไปไอ้เอาสิรู้อีกบ่
รูปไปดิเจ๊ชื่อยังว่าล่ะ
เออเก้าพันรู้รู้อีกว่าเก้าพันนี่
รูปไปเก้าพัน
ไอ้ไอ้มาเว้าเรื่องขายกล้วยตัวเนี้ย
มาว่าบังขายสักก่อนติเขาบ่สนเจ้าแล้วให้เก้าพันเนาะ
ส่วนแล้วบ่แล้วเขาจะได้หมื่นไหม
ได้ได้หมื่นว่าให้เก้าพันเขาก็บ่สนแล้ว
หมื่นก็หมื่นไหม
เจ้าก็เว่าผู้เดียวเนาะ
เก้าพันขายบ่
อันนี้
ค่าเท่าไหร่ค่าเท่าไหร่
คันลุกมื่นเลยเอาไว้ก่อน
ค่าเท่าไหร่จะเว้าเล่นเว้าเล่น
เว้าอีหลียังรู้
จะเว้าเล่นจะเว้าเล่น
บ่เคย บ่เคยซื้อควายครับ ซื้อควายสี่ตัวยังเหลือสิบสามสิขายมือหนึ่งยังรู้อยู่สามพัน
บ่ตัวแรก อืม เหรอ
โอ้ย
ผมแก่สองสนามไว้เก้าพันเก้าพันห้าเก้าพันแปด
เก้าพัน เก้าพันเดียว
วางแอดให้เก้าพัน
รูปแล้วนะไอ้รูปแล้วนะมันเมื่อนเมื่อยนี่
รูปสติ
ให้มันอยู่นี่ละเพื่อนความ
เออ
โอ้หางเพิ่นก็ยาวเลยล่ะ
กระยามันดอก
หางเพิ่นยาวดีอยู่กงดงอยู่
ความทรงจำไว้บ่ได้ขายไว้
เพิ่นว่าจะได้หมื่นหนึ่งบ่ซั่น
ลุกที่สามพันคือเก่า
อืม
กล้วยผมผมขายหรอกเอาลงให้ผมแน่วัน
เนาะ พอเป็นพอพันธุ์ขายหลายไปเลยล่ะ
พอใช้ขายสิบห้าห้าร้อยกล้วยงาม
หมื่น ถ้วยงามเนาะ
ลูกลอตโต้
ลูกรถโต้เพิ่นน่ะ
ครับ
ขายเป็นงวดกล้วยเนื้อ
ขายเป็นกล้วยเนี่ย
สิบห้าห้าร้อย
สิบห้าห้าร้อยผู้ใดอยากได้ก็ติดต่อพอใช้บาท
อืม เนาะ
ตัวไม้ตัวอื่นพ้น
ตัวไม่เนาะแต่ว่าตัวนี้ขายแล้วแต่ว่าตัวงามๆแบบนี้มีอยู่
อ่าตัวนี้ขายแล้ว มีบ่เอื้อพอ
อยู่เฮือนนั่น
ครับ
อันจะได้ติดต่อมาเบอร์เขาเบอร์ไหนบัตรนี่
เบอร์
ศูนย์หยังล่ะ
โอ้ยเบอร์ไปจกในกระเป๋าอีก โอ้ยมันจำไม่ได้จำยัง
อืม
เบอร์ศูนย์ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
ไม่บอกว่า
ห้าแปดศูนย์
ห้าแปดศูนย์สอง
สอง
นี่ละ
ห้าแปดศูนย์สองสองเอามันจักตัวละเลขหนึ่ง
จริงล่ะลุงวิมล
ลูกลอตโต้
ลูกรถโต้เนาะ
ครับขายหมื่นห้า
ลุงมนคนกล้วยนี่
หลายบ้าง
อะ
กล้วยหลายบ้าอยู่เฮียนเจ้า
ร้อยสิบกว่าพุ่นละอยู่พักก็ได้
อยู่บ้านไหนเจ้า
หนองลาดตำบลดงมะทองตำบลดงมะทอง
น้องลาด หมอท้องอยู่บ้านพ่อใหญ่อันนี้ต้น
เออครับ
อืมกล้วยหลายบ่ติ
หลายตัวสิบสิบกว่าเด้
แกมาขายแล้ว
แกมาขายสองตัว อันขายอะไรมันก่อนอีหยังก่อนที่เจ้าอันว่าอยู่หั่นน่ะ
อืม อาหารอาหาร
เออหัน
เวียดนามเขาเจ้า เต็มเลยพี่น้อง เต็มเศร้าๆมือห้อยเวียดนาม
อันมันหลายบ่ได้ยากที่เลี้ยงเมียนั่น
แต่ว่าแม่ลูกบ่เต็มกล้วยบ่หลายมือนี่พี่น้องได้บ่หลาย
เมื่อหลายแล้วมันเบิด
มันเบิดบ่
นับมือมันขอนคือปลาซิวนี่
อืมแต่ว่ามันขอนเลยเนาะ
มันขอนไปเรื่อยเลยเจ้านายเอ้ย
อืม เอารถพ่วงมาบ่เต็มรถพ่วง
เพราะว่าแต่สิบ่เต็มหมดจนต่อไปเจ้าสิได้แล่นรถเป้าเนี่ย
เนาะเริ่ม
ซื้อแพงๆโลด
ก็เริ่มเบิดเริ่มเบิดแล้ว
จะซื้อถือ เบิดแล้ว
เฮ้ย
เจ็ดพันเจ็ดพัน
หกพันห้าห้าร้อย
เอาเจ็ดพันเอาแต่ทุนคืนมา
สองตัวนี่บ่เศร้าบ่อืมหกพันห้ากับเศร้าเศร้าเจ็ด
มันซื้อไปคุณนี่พวกนั้นมันซื้อแล้ว
คนไทยเงินซื้อเราพร้อมนะ
ซื้อตัวซื้อให้ขาดทุนเนาะ
บ่ต้องซื้อดอก
อืม
ห้าพันเอาแต่ทุนได้เลยล่ะ
หาแต่ขึ้นขึ้น ขายองค์เฮ้ยนะ
เออบ่ซื้อดอกให้เงินกินเหล้าซื้อๆนี่
เพิ่นบ่ซื้อเพิ่นจะเอาเงินกี่เรากล้าเอาปะ
ให้เงินกินเหล้าซื้อๆนี่
ให้ไปกินเรา
เราไปกิน
เอาไปกินเราเมาแล้วมาขายบัดนี้ บ่ต้องซื้อเนี่ยเอาเงินซื้อกินเหล้าซื้อจะไปซื้อเรากิน เจ้าเมาเราจะกลับมาขายควายบัดนี้
เออ
ว่าซื้อกินเดี๋ยวนี้
มา เอาเอาไปลอยนึงเลยไป
อืมเขาเจ้าให้ซื้อกินเดี๋ยวนี้เด้เงินให้ซื้อกินเดี๋ยวนี้ได้
เออ
ซื้อมาให้หมูกินน้ำนั่น
เออ
ไปโอ้มันเฮ้ยมันให้เงินไปซื้อเราได้เมื่อกี้นี่ในมือนั่นอย่าใจ
เออ
เจ้าของไปเองจะใส่ไป
เจ้าของไปเองจะใช่
เจ้าเมาเราเราจะกสิได้ขายควายเจ้าบ้านนี่
เอาเงินให้ซื้อเหล้าซื้อๆนี่
อืมมาเบิ่งแม่ลูกพี่น้องลูกแรกว่าติลูกแม่ดูลูกเถิกเลยฮะ
แล้วก็ได้เดือนกว่า
เป็นลูกเถิกพี่น้อง เป็นควายเลี้ยงเนาะควายเลี้ยงพี่น้องแม่นี่สูงเท่าไหร่แม่เพิ่น
ประมาณร้อยสามสิบ
แม่สูงร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์พี่น้องงูควายลูกแรก ราคาเปิดไว้หลายไปเลย
ห้าเศร้าเอ็ดห้าร้อยเนี่ยบ่ได้แพง
โอ้เพิ่นว่าสองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเนาะราคาห้องต่อรองได้ ของฟอกเชนเนาะเบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
แปดสามหก
แปดสามหก
สามสามเก้าเจ็ด
สามสามเก้าเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากได้ควายเลี้ยงพี่น้องราคาต่อรองเอาพี่น้องนี่เป็นลูกแรก ลูกตัวผู้พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาพี่น้อง
บ่ได้
สิบเจ็ดบ่
แปดพันไหมเดี๋ยวมันหาไป
แปดพันห้า
เจ้าวะมันสิเอาอยู่นี่ไป
เดี๋ยวเพิ่นสิเอาอยู่นี่เด้
บ่บ่ได้มันขาด
จักเช่าบ่
บ่ให้เราอยู่ตัวนี้
นึกว่ามันหลักสิบจักแล้วเนาะจักว่าล่ะเพิ่นให้
บ่บ่บ่ เอาอยู่บ่
หลักไหนหลักไหนหลักบ่หรือว่าหลักสิบบ่เนาะ
ลงไป
องค์เวียดให้จักบาทองค์เวียดนั่น
ไปรถ
หึเวียดจักบาทเวียดให้
เอาเจ็ดพันจบ
เจ็ดเวียดเจ็ดพัน
ไม่บอกว่าต่อฟันอยู่ตีกันอีก
นี่สวนกัน
บอกว่าให้เวียดซะก่อน
ให้เวียดเวียดต่ออยู่เวียดต่ออยู่
ต่อต่ออยู่
เวียดต่ออยู่
เออ
ให้เวียดให้เวียดซื้อได้อยู่เวียดต่อก้อนเว้ย
เอาอยู่
ต่อทีละคนเพิ่นว่า
อืมตัวทีละคน
มันเวียดบ่เอาใส่ยังเอาติ
เออ
เศร้าแปด
มันยากกัน
สองร้อยอ่าเดี๋ยวย่ามต่อขึ้นว่าได้
น่าบ่ได้ง่ายเด้อเนาะเนาะ
เศร้าแล้ววะ
เจ็ดฟัน
เศร้าแล้ววะกันเศร้าที่นั่น
สัต
สิเศร้าขายกันเศร้า มันบ่ได้มันขาดทุน
ถ้าเศร้าเดี๋ยวเสียว
อยู่นี่อันเจ้า อันบ่เอาเหล่านี้ติให้ผู้ใหม่เขาซื้อติ
ซื้ออีหลีได้เด้
เออเขาสิซื้อนี่
เก็บปัญหาด้วยเนาะ มันมาเอาให้ไปจวนเอาไปจวน
เออเอาอยู่บ่องค์เวียดบ่เอาคุณเจ้าอยู่นี่
ไปจวนเอาก็ได้อยู่เพื่อเสียวอยู่
อ่า
สามใบ
เวียดตั้งต่ออยู่
เท่าไหรเอา
สามพันสาม
แปด
นั่นสามพันห้า
อย่าขายยากไร
บัดต่อขึ้นน่ะจะขายยากเลย
เออจังซั่นได้ไหมได้ไปนี่บัดนี้เก็บปัญหาบัดนี้ ต่างกันด้วย
เวียดนามกำลังลำเลียงขึ้นรถพี่น้องนี่นี่ยังเหลืออยู่นี่
เอาผมลงเฟซนะครับผมอยากลงเฟซ
เนาะ ไปขายจากตัวละมื้อนี่
ขายสามครับตกสางหนึ่ง
เนี่ยมันจะตกจะสางอยู่เรื่อย
ตกสางหนึ่งครับ ขายสามหมื่น
ห้อยเขาเขาก็ได้ราคาดีอยู่เนาะสามหมื่นเอ็ดหรือมันตู้บ่ตู้เนาะมันเนื้อมันหลายนี่แหล้วฮะซื้อผิดบ่ว้ายซื้อผิดว่าซั่นเนาะ
เอาเงินมา
อืมว่าจะขายบางเศร้านี่
เจ้ากว่านี่นะ
เขาเลยซื้อสามสิบเอ็ดก็ขายตัวเนาะที่แรกว่าจะขายเศร้าเดียวหนึ่งเศร้าเอ็ดก็ขายว่าซั่นเวียดให้สามหมื่นเอ็ดก็ห้วยเฝ้าขายตัวเนาะล้วนดวงไผดวงมันแน่เนาะ
ถ้าเอาเงินยังมือแรงกับถ้าเอากันนะ
โยทาวได้มันบ่เออว่าจะขายเศร้าเอ็ดหนึ่งเขาต้องให้สามหมื่นเอ็ดก็ขายตัวไว้เฮ็ดหยังเนาะ
บ่เปลี่ยนร้อยแล้วครับบ่เปลี่ยนร้อยแล้วแล้วแล้ว
ให้ไปแล้ว
เอาไป
ผู้ใดบ่เอาพวกตัวนี้ก็ยาเลย
ซื้อจักบาทล่ะ
สิบเอ็ดเจ็ดร้อย
สิบเอ็ดเจ็ดร้อย
ไปขายนั่นเนี่ยสองหมื่นนี่ได้ก็เลยเจ็ดพันพุ่นน่ะ
พูดอะ
ว้าผมมาเมื่อยเถอะดิไอ้น้องกูตื่นแต่ตีสามวันนี่
ซื้อสิ ซื้อสิบเอ็ดเจ็ดร้อยว่าสัน
ตื่นแต่ตีสามเมื่อมื้อนี่นะ
เงินก็บ่ได้จ่ายเพราะบาท
เนาะเงินเส้นอีกต่างหาก
ผมมันเส้นมาไหนมือนี้
โอ้เงินเงินนัดกันมาไหม
ว่าท่านไหนมือนี้
บ่ได้เซ็นแต่ว่าบ่ได้ให้มือนี้เงินนั่น
มือนี้เอาไปใช้ถังเลยครับเมื่อนี้
สิบเอ็ด เงินบ่ได้จ่ายมือนี้จะมาติ
ไม่เอาลักของอันยังไหนอยู่นี่
แน่ ลากจังได
โอ้ยของมึงประโยชน์ว่าขั้วจ้อยไปนะหาเอาใส่
อืมหมื่นเอ็ดว่าสันซื้อพี่น้องเอ้ย
ไอ้มุ่นจะทายเอาข่อยอยู่
เจ้า เขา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 เจ้าอันขายอะไรไปล่ะ
ไปล่ะ
ขายให้องค์เดียวองค์ว่าบ่จักบาทล่ะ
สามสี่
เวียดนามกำลังซื้อขึ้นพี่น้อง
ใจเฮาวันเสียงเล่าไปขายยังเพิ่นมือเพิ่น.